ทำไมเข้าเกมแล้วไม่มาเลย ปอไปไหนมาแล้วนั่น ปอทำไมไม่มาที่เออผมกำลังรออยู่เมื่อกี้ผมกำลัง เมื่อกี้ผมกำลังผมแม่แม่สอนผมอยู่เลยอ่ะเลขเนี้ย นี่ ทำไมไม่มาสักที นี่ จะบอกว่ามาเล่นไง ทำไมไม่มาเลยสักทีปอเฮ้ย ฉันยังฉันเกลียดนายเนี่ยรู้จักไหมฉันเกลียดอยู่ฉันไม่อยาก ฉันอยากให้นายสร้าง สร้างไอ้นี่เนี่ยเนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบนี้แต่ที่ถนนกลางป่านั่นน่ะที่มีโรงเรียนน่ะ แค่นี้ ดูหายากเหรอฮะ ปอเอ้ย ผมอยากสร้างนะนะครับเนี่ยปอผมอยากสร้างโรงเรียนใครชอบคลิปนี้กดเลย หรือว่ามันจะ หรือว่ามันจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วมึงเนี่ย เออใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ปอน่าจะ ปอน่าจะอยู่บ้านอยู่เอ้ยหรือว่ามันนอนแล้วแหละเออ เออสงสัยมันนอนแล้วเออเจอกันมันนอนแล้วแหละปอ สงสงสัย